เออเฮียหมู เฮียว่าระหว่างแลคตาซอยกับนมอ่ะมันต่างกันยังไงเหรอ
เอา ก็แลคตาซอยก็ทำจากถั่วเหลืองไง นมก็ทำจากนมงัวไง ผิดเหรอ
เปล่าไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเตี้ย เช้าเช้าอ่ะหัดกินปลาท่องโกมั่งไม่จะกินแต่ปลาร้ามันมีสารทำให้ละลายดั้ง
จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดจักรยานของใคร
ของพ่อกูมั้ง เช้าเช้านี่โอ้โห
ทำไม
สดใสเหมือนหน้ามึงเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โหนกบานไง
เบิกบาน นี่เฮียถ้าจะเรียกว่าไอ้รวยนะรีบเรียกซะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าหวยออกแล้วห้ามมาเรียกว่าไอ้รวยด้วยต้องเรียกว่า คุณรวย เพราะว่าไอ้รวยเนี่ยมันจะรวยแล้ว
รวยเหรอ
ฮะ
สงสัยอะไรกูให้พรมึง
เรียกชื่อฉันน่ะ
มารวยเป็นหยังเกาะไอ้ได้เลขเด็ดมากวะจ้า
อย่าเบาไปอย่าเบาไป นี่เฮีย สนใจไหม
แม่ใครก็ชอบอยู่แล้ว
นี่ถ้าฉันบอกไปนะ ห้ามไปพูดให้ใครฟังโดยเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
รับ
นะ คือฉันได้มาจาก
ไหน
ฉันได้มาจากกุมารทอง กุมารทองบอกฉันว่า
นี่นะทุกคนตั้งใจฟังนะ และฉันจะบอกหวยนะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอ้ย มาตีหัวฉันทำไมอ่ะ
ไม่ต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อยมึงเล่าตอนที่บอกเลขเลย
ไม่เอาไม่บอกแล้วมาตีหัวฉันทำไมลืมเลยเนี่ย
ถ้าลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตีคืนให้
ไม่ต้อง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  ฉันนึกออกแล้ว
เฮ้ย มึงก็บอกมาเลย
นี่ ตกลงจะฟังหวยที่ฉันบอกแน่นะ แต่มีข้อแม้
ว่าไง
ห้ามไปเล่าให้ใครฟังโดยเด็ดขาด แล้วก็ห้ามไปบอกว่ากุมารทองของฉันบอกมา เพราะว่ามันจะเคลื่อน
บอกมา
กุมารทองบอกว่า เลข 1
โอ้โห
แล้วก็ 1แค่นี้แหละ
เฮ้ย สองตัวเองเหรอไอ้รวย
ก็ให้มาแค่นี้อ่ะ
อุ้ยงั้นลำดวนรีบไปบอกคุณนายกับคุณผู้ชายดีกว่าค่ะ
เฮียงั้นฉันรีบไปซื้อก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ไป
อ้าวเฮ้ยรวยมึงจะไปไหนวะ
ไปตลาด
เดี๋ยวดูดิมึงจะไปซื้ออะไร ไปตลาดอะไรวะเนี่ยมีโต๊ะเต็งด้วยเนี่ย
ก็โต๊ดปลาช่อนเต็งผักกาด
มึงไม่วิ่งผักคะน้าด้วยเลยล่ะ เฮียหมูขอข้าวผัดอเมริกันจานหนึ่งถ้าไม่มีเอาข้าวผัดอิรักก็ได้
อีรักไม่มีมีแต่อีโต้ มึงเนี่ยหาเรื่องนี่ไอ้แมน
อะไร
กูมีเลขเด็ดมาบอกมึงเว้ย
เหรอ นี่ได้มาจากไหนอะ
กูได้มาจากไอ้ ต้นโพ โพนี่ไม่ใช่โพธรรมดานะเว้ย มันเป็น โพงาม
เหมือนนามสกุลใครวะคุ้นๆ
ใจ แต่มึงอย่าไปบอกใครเด็ดขาดนะ ต้นโพให้มาเนี่ยจะเลย หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แค่นี้แหละ
นี่ เฮียหมูฉันถามแกจริงเถอะแกมองหาใครเนี่ยไม่เห็นมีใครสักคนเลย
กลัวคนอื่นรู้ไง มึงจำไว้เลยนะจำใส่ใจไว้เลยอย่าไปบอกชาวบ้านเด็ดขาดนะ
ทำไมอะ
ถ้าชาวบ้านรู้อะจะแห่ไปที่ต้นโพ แล้วจะไปขูดต้นโพ กูสงสารต้นโพมันจะกระจี้ อย่าลืมนะ
โอ้ เฮ้ย หนึ่งหนึ่ง ทำไมเหมือนเลขที่กุ้ยเจ๋งบอกเลยวะ
มาก็เจ๋งมาเดี๋ยวย่าทาแป้งให้นะจะได้หล่อๆน่าจะได้หล่อๆขาวๆลูกนะโอ้ยโอ้ยนี่หล่อจริงๆเอากินน้ำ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  เอาหันแม่ปู่ดูที่หล่อไหมไหนดูติ
ไหนดูไหนไหนโอ้โห โอ้โห ลูกใครหลานใครมาทาแป้งเขาหล่อหน้าดูเลย
แม่
แม่ว่าแป้งเนี่ยมีกี่ชั้น
ตาโต๊ะแกจะบ้าเหรอนี่มันแป้งนะไม่ใช่คอนโดมันจะได้มีหลายๆชั้น
แม่ไม่รู้อะไรซะแล้วมีสองชั้น ชั้นที่หนึ่ง กันผดผื่น ชั้นที่สองกันเปียกชื้น สองชั้นไหม
สองชั้น
แม่น่าจะเอาแป้งเนี่ยทาปากซะมั่ง
ทาทำไม
ด่าผัวจนปากเปียกปากแฉะ
แม่โป๊ะฮะแกเนี่ยถ้าไม่โดนฉันด่าเนี่ยแกกินไม่ได้นอนไม่หลับใช่ไหม
นั่นยิ่งด่ายิ่งปากเปียกปากแฉะใหญ่เลย
เดี๋ยวจะโดนทั้งกระปุกเนี่ยเดี๋ยวก่อน
คุณนายคุณผู้ชายขาลำดวนมีข่าวดีมาบอกค่ะ
เฮ้ยแกลาออกเหรอ
เปล่าค่ะ
อ้าว นั่นก็ไม่ใช่ข่าวดีอะสิฮะ ไหนข่าวอะไรแกพูดมาสิ
คืออย่างนี้ค่ะลำดวนไปได้เลขเด็ดมาค่ะ ได้มาจาก ปลาไหลค่ะ สีทองด้วยนะคะ หายใจทางตาด้วยค่ะ
เฮ้ย อะไรหายใจทางตา
ค่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
แต่เดี๋ยวต้องสัญญาก่อนนะคะว่าถ้าลำดวนบอกไปเนี่ยจะไม่ไปบอกใคร
เออนะ พูดมาเลยไม่บอกใครออก
มีเลข 1ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีเลข 1ค่ะ แล้วก็มี แค่นี้ค่ะ
โอ้
จะบ้าอย่างแล้วแกนางลำดวนเนี่ยไปไกลๆฉันเลยไปไหนไปไกลๆฉันเลยไปเลย
เด็ดจริงๆนะคะไป
1 1
ง่าย
1
ยังไม่ได้ลุก
แม่ ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยแม่
ขอไปทำไม
อ้าวจะไปซื้อหวยแม่เผื่อฟลุก
เฮ้ยเผื่อฟลุกเนี่ยเผื่อฟลุกงมงายขอตังค์จะไปซื้อหวยคงได้หรอก
เฮ้ยแม่
ป้าแจง
1 1รวยแล้ว
เข้าบ้านลูก
รวยแน่
เอ้าตื่นเต้นอะไรอาตุ อ่ะอย่าบอกนะว่าน้าเหยาท้อง
ปากนะปากนะยันโครงก็ให้
แล้วมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
ข้าได้เลขเด็ดมาโว้ย
ฮะ เลขอะไร
นี่
เลข2
เฮ้ย 1 1
เฮ้ย ท่าทางจะขลังจริงๆเว้ยเฮ้ย
รวยแน่
นี่เมื่อกี้ฉันไปร้านเฮียหมูมาเฮียหมูก็ให้เลขนี้มาเหมือนกันเลย
เหรอ
เออนี่อาตู้ไปเอามาจากไหนอะ
คือข้าได้มาจาก เฮ้ยแม่หมอให้มาโว้ย
โอ้ นี่ อย่างอาตู้เนี่ยนะก็คงจะเป็นแม่หมอนวดอะสิ
ใช่ แม่หมอนวดที่วัดโพเนี่ยเขาเป็นร่างทรงโว้ยเขาเลยให้เลขเด็ดมา
เหรอ ทำไมมันตรงกันแบบนี้วะเนี่ย
เนี่ยไอ้หมอ ร้านมึงเนี่ยอะไรอะไรก็ซ่าหมดเลยนะเนี่ย ขนาดทีวีเนี่ยยังซ่าเลยเห็นไหม
โอ้พี่ตุ๊แกจะบ่นอะไรมันยังไม่มีสัญญาณ พอเสียบสายอากาศมันก็ชัดเป๊ะ เนี่ยไปดูนะพอเสียบปั๊บ
เฮ้ย
ยอเย็น
เร็วเร็วเร็ว
รุ่นนี้สยางแม่เดี๋ยวเน่ไปไง
มาแล้ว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 
ฟัง
เฮ้ยมาแล้ว
รางวัล เลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก แอดแอด 7 1 1
โอ้ยเฉียวเลยรวยดูกูนี่เฉียวไปนิดเดียว
ฟัง
เลขท้าย3ตัวครั้งที่3เลขที่ออก แอดแอด 8 1 1
มันน่าจะต่ำลงมาอีกหน่อยอ่ะ
แต่มันมีหนึ่งนะ รู้สึกว่าหนึ่งมาเยอะมันน่าจะมีอีก
เลขท้าย3ตัวครั้งที่4ครั้งสุดท้าย เลขที่ออก แอดแอด 9 1 1
เอา เซ็งเลยทีนี้เป็นไงล่ะ
ไอ้รวย พวกแกจะเซ็งกันทำไมวะ
ทำไม
ก็พวกแกเนี่ยรอลุ้นรางวัลเลขท้าย2ตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
สองตัวจะไม่ออก
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไมวะ
เพื่อความชัวร์ด้วย
ทำไมวะ
กูจะถามลูกกูก่อน เว้ยเจ๋ง วันนี้หวยออกอะไรลูก
11
นี่หวยออก11ใช่ไหมครับลูก
จะถามทำไมวะเนี่ยเลขจะออกอยู่แล้วฟัง
รางวัล เลขท้าย2ตัว งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2546 เลขที่ออก แอดแอด 1
เฮ้ย 1 1 1 1
8ทวนใหม่อีกครั้ง เลขท้าย2ตัว1 8
โอ้ยทำไมโดนกินวะเนี่ย อาตู้หน้าตู้ไหนบอกว่าได้เลขเด็ดมาจากแม่หมอวัดโพไง
เฮ้ยลำดวนนู่น มันบอกได้มาจากปลาไหลทอง หายใจทางตามันบอกฉันอ่ะ
อ้าวทำไมมาโทษลำดวนคนเดียวล่ะคะลำดวนก็ได้มาจากพี่มารวยอ่ะก็พี่มารวยบอกว่าได้มาจากกุมารทองอ่ะไม่เชื่อถามเฮียหมูดูสิ
นี่เลยไอ้รวยเลยกุมารทองจ่าเลย
เฮ้ยฉันได้มาจากไอ้เจ๋ง ก็ไอ้แมนมันบอกอ่ะ เป็นไงล่ะมึงลูกมึงเจ๋งก็ลูกกรอกตอนเนี้ยไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อแล้ว
โอ้ยไอ้รวย กูขอโทษเว้ย ก็กูเห็นว่ามึงอะบ้าหวยกูก็เลยหลอกมึงเล่นน่ะ แต่กูไม่คิดเลยนะเนี่ยว่ามันจะย้อนรอยมากินกูเองเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูถามลูกกอกกูก่อน
เอาอีกแล้ว
งวดหน้าหวยออกอะไรลูก
71
เจ๋ง ตอนนี้เจ๋งอายุเท่าไหร่แล้วลูก
11